านที่เคารพ กระผมจตุพรพรหมพันธ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ในระบบสัดส่วน พรรคเพื่อไทย ผมขออนุญาตนำแผ่นชาร์ตที่ให้มีการตรวจสอบเรียบร้อย ได้นำมาแสดง ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
อนุญาตครับเชิญฮะ
ผมต้องขอเรียนกับท่านประธานนะครับว่า บุคคลที่ผมจะอภิปรายไม่ไว้วางใจต่อไปนี้นั้น คือนายสุเทพเทือกสุบรรณ รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคง ได้ข่าวว่า วันนี้ท่านไปวัดความดันมา ก็จะได้อภิปรายด้วยท่วงทำนองที่ สบายๆการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ นายสุเทพเทือกสุบรรณ ได้มีประเด็นของการกระทำการทุจริตผิดกฎหมาย จึงได้มีการยื่น ไปยังประธานวุฒิสภา เพื่อให้ วุฒิสภามีมติตามมาตรา 270 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ถอดถอนนายสุเทพเทือกสุบรรณออกจากตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีประกอบกับการอภิปรายไม่ไว้วางใจ โดยพฤติการ คือจงใจปกปิดและแจ้งบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินของตนอันเป็นเท็จขณะดำรงตำแหน่งทางการเมืองนี่เป็นประเด็นแรก ท่านประธานที่เคารพ นายสุเทพเทือกสุบรรณ ขณะดำรงตำแหน่ง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ในระหว่างวันที่ 12 ธันวาคมปี 2540 จนกระทั่งถึงวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2544 นั้น ได้แสดงทรัพย์สินบัญชี อย่างมีเงื่อนงำและน่าสงสัย ขออนุญาตท่านประธานได้ดูแผ่นชาร์ตพร้อมๆกัน ขออนุญาตท่านประธานนะ ท่านประธานที่เคารพ เพื่อสะดวกในการอภิปราย และนายสุเทพจะได้สบายใจว่า นี่เป็นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สิน วันรับตำแหน่ง นะครับวันพ้นจากตำแหน่ง และวันครบ1 ปีหลังจากพ้นจากตำแหน่ง และวันรับตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคง เอกสารทุกอย่างนั้นได้คัดออกมาจาก บัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สิน ที่นายสุเทพได้แสดงไว้ ต่อปปช. ท่านประธานที่เคารพ นายสุเทพเทือกสุบรรณ ได้แสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สิน ไว้ดังต่อไปนี้ ในขณะเข้ารับตำแหน่งเมื่อวันที่ 12 ธันวาคม ปี 2540 มีเงินสด 1 ล้านบาท เงินในธนาคารพาณิชย์ เงินฝากในธนาคารพาณิชย์ 3 บัญชี เงินสะสมธนาคารกรุงไทย 300,000 บาท สะสมธนาคารกรุงเทพ นะครับเป็นตัวเลขตามลำดับ เงินให้กู้ยืมยกบางรายการนะครับ บริษัทสุราษฎร์ สดอนโกลเด้นแลนด์15 ล้าน ที่ดิน53 แปลง85 ล้าน บ้านบวกคอนโด2 ห้อง34 ล้าน อาคารพาณิชย์10 คูหา35 ล้าน รถยนต์1 คันทะเบียน3ฝฝา4616 1 ล้านบาท รวมทรัพย์สินที่ได้แสดงขณะเข้ารับตำแหน่ง200 ล้าน 584,883 ล้านบาท วันที่พ้นจากตำแหน่ง3 ปี 3 เดือนนี่นะครับ เงินสด1 ล้าน หมดไปไม่เหลือทักบาท เงินฝากธนาคารพาณิชย์จาก3 บัญชี เป็น16 บัญชี เงินสะสม 300,000 บาท ไม่มีเงินสะสมธนาคารกรุงเทพ 700,000 กว่าบาทไม่มี เงินฝากประจำธนาคารไทยพาณิชย์ นะครับ ขณะเข้ารับตำแหน่ง 400,000 วันพ้นจากตำแหน่ง 4,900,000 บาท หลักทรัพย์การจดทะเบียนวันรับตำแหน่ง14 ล้านวันพ้นจากตำแหน่งก็14 ล้าน หลักทรัพย์อื่นๆวันที่เข้ารับตำแหน่ง ไม่มีวันพ้นจากตำแหน่ง 1,495,000 บาท ที่น่าสนใจครับ เงินให้กู้ยืม จากบริษัทสุราษฎร์โกลเด้นแลนด์15 ล้านนั้น วันที่พ้นจากตำแหน่ง หายวับครับ ไม่เหลือหนี้สินอีกเลย ที่ดิน53 แปลง85 ล้าน วันที่พ้นจากตำแหน่งเพิ่มมาเป็น71 แปลง แต่ราคาเหลือ 82,95,650 บาท บ้านกับคอนโด ขณะเข้ารับตำแหน่ง2ห้อง34ล้าน วันที่พ้นจากตำแหน่งเพิ่มมาอีก1ห้อง ราคาก็คง34ล้านบาท อาคารพาณิชย์ จากเข้ารับตำแหน่ง10คูหา35ล้าน วันที่พ้นจากตำแหน่งเพิ่มมาเป็น15คูหาเพิ่มมาอีก5คูหาราคาเหลือ30ล้านบาท รถยนต์ไม่มี รวมทรัพย์สินลดลง34,51,385 ล้านบาท แต่ประเด็นที่น่าสนใจครับ คือ บัญชีแสดงรายการหนี้สินของนายสุเทพเทือกสุบรรณ ขณะเข้ารับตำแหน่ง เป็นหนี้สิน สีมิตร30ล้านบาท ลงวันที่23ธันวาคมปี2536วันที่18กุมภาพันธ์ปี2534หนี้สินส่วนนี้หมดไป ITF 15 ล้านลงวันที่25ธันวาคม2538วันพ้นจากตำแหน่ง15ล้านหมดไป นครหลวงเครดิต 20,412,000 บาทลงวันที่1เมษายน2537วันพ้นจากตำแหน่ง หมดไป ท่านประธานที่เคารพ มีธนาคารอาคารสงเคราะห์ เช่นขณะเข้ารับตำแหน่งมีหนี้สิน7ล้าน วันพ้นจากตำแหน่งเหลือ6ล้านธนาคารกรุงไทย7ล้านวันพ้นจากตำแหน่ง9ล้าน มีหนี้สินที่เพิ่มเติมเช่นธนาคารพาณิชย์ ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาประชาชื่น24ล้านธนาคารไทยพาณิชย์ สาขารัชโยธิน14ล้าน รวมหนี้สินเนี่ยนะครับ ขณะเข้ารับตำแหน่ง 79,878,080 บาท วันพ้นจากตำแหน่ง หนี้สินลดลง25ล้าน ผมเรียนกับท่านประธานนะครับว่า ข้อพิรุธต่างๆที่น่าสนใจก็คือว่า เงินกู้ยืมจำนวน15ล้านบาทนั้น ที่ ยืมจากบริษัทสุราษฎร์โกลเด้นแลนด์นั้น ได้มีการยืมกันจริงหรือไม่และเอาเงินส่วนไหนไปใช้หนี้15ล้าน เพราะ นายสุเทพเทือกสุบรรณ ได้แจ้งขณะเข้ารับตำแหน่งรัฐมนตรีในปี 2540 แจ้งว่า มีรายได้ประจำจากทางราชการ เป็นเงินเดือนปีละ 1,254,000 บาท รวม3 ปี 3 เดือน ก็ประมาณ ไม่ถึง4 ล้าน ไม่มีรายได้อย่างอื่นแต่ได้แจ้งรายได้ของบุตรที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ3 คน มีรายได้จากสวนยางปาล์มทุเรียนปีละ2,500,000 บาท รวม3 ปีก็ประมาณ7.5 ล้าน รายได้จากค่าเช่าบ้านค่าเช่าที่ดินปีละ400,000 บาท ท่านประธานที่เคารพ หนี้สิน ที่หายไปนะครับ ก้อนแรกคือเงินกู้15 ล้าน จากบริษัทสุราษฎร์โกลเด้นแลนด์ ซึ่งไม่มีที่มาที่ไปว่า เมื่อตัวเองมีรายได้ ปีละ1,200,000 บาท แม้ว่าจะไปกู้ยืมเพิ่ม นะครับก็ไม่สามารถที่จะมานำใช้หนี้เพียงพอเพราะ การเป็นหนี้ ของบริษัทประโทษของศรีมิตร ITF นครหลวงเครดิตรวม3รายการนั้น ประมาณทั้งหมด65 ล้านบาท เมื่อท่านมีรายรับ ในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม เพียงแค่